เชิญท่านนายกนะคะขวัญกมลฉายแสงนายกเทศมนตรีเมืองฉะเชิงเทราค่ะ
กับสวัสดีทุกท่านนะคะ ต้องขอประทานโทษที่มาช้า ท่านประธานท่าน ที่เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ก็ในภาคของเทศบาลเมืองก็ยินดีนะคะให้การสนับสนุน อันไหนที่เราสามารถร่วมแล้วก็กับทางวัฒนธรรมได้ ก็ยินดีนะคะในภาคของเทศบาลเองก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการบริการทาง ด้านสาธารณะหลายๆอย่างนะคะถ้ามีอะไรให้รับใช้ก็ยินดีนะคะขอรับใช้ด้วยความเต็มใจนะคะขอบคุณมากค่ะ
ทางสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะคะเรา มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะให้การสนับสนุนพวกเรานะคะทำให้การดำเนินงานของสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเนี่ย ดำเนินงานมาได้ด้วยดีนะคะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะค่ะลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะ ท่านชนวิทย์ฉายแสงนะคะตัวแทนนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะท่านเป็นเลขานะคะของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราท่านกลยุทธ์ฉายแสงค่ะวันนี้นะคะท่านเป็นตัวแทนค่ะ
ครับ เรียนที่ประชุมนะครับ การส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมนะครับเป็นนโยบายหลัก ที่ท่านนายก ได้กล่าวต่อที่ประชุมสภาอบจ.ตั้งแต่วันที่เข้ามาเริ่มทำงานนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ที่เป็นนโยบายที่ท่านนายก ได้ กล่าวต่อพี่น้องประชาชนไว้ก็คือการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมเป็นหนึ่งใน12นโยบายของท่านนายกนะครับ และเรื่องสำคัญก็คือว่าจะส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรม ทุกอำเภอนะครับ ทั้ง11อำเภอนะครับตอนนี้ เป็น นโยบายที่กองท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย ได้ร่างไว้หมดแล้วนะครับว่าแต่ละอำเภอมีอะไร แต่วันนี้ก็จะมารับฟังพี่ๆทุกท่านนะครับว่า อำเภอเมืองของเราเนี่ยมีประเพณีวัฒนธรรมอะไรที่ จะต้องส่งเสริมเพิ่มเติมและที่อบจ.ได้ทำไว้เนี่ย ควรจะทำแค่ไหนยังไงนะครับสิ่งนี้ก็วันนี้ท่านนายกมอบหมายให้ผมมารับฟัง จากพี่ๆทุกท่านในวันนี้เพื่อจะกำหนดเป็นรูปธรรมออกมา โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา จะส่งเสริมแบบ ชนิดที่ว่าคือที่เห็นที่ผ่านมาประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเนี่ย ท่านให้ความสำคัญอย่างมากนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็ที่แปลงยาว รวมทั้งที่หนองแหนจังหวัด ประเพณีขึ้นเขาเผาข้าวหลามอย่างเงี้ยนะครับ คือเราได้ยินได้ฟังกันมานาน แต่หลายท่านก็ยังไม่ได้ไป เราก็จะส่งเสริมประชาสัมพันธ์ หรือทำให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ประเพณีต่างๆเนี่ยถ้า ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะทำให้ คนต่างจังหวัดด้วยได้เข้าจังหวัดเราได้ใช้ จ่ายหรือมาพักที่จังหวัดเรานะครับ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดเราได้ดีขึ้นนะครับ ประเพณีวัฒนธรรมเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรับฟังจากพี่ๆทุกท่านนะครับ ในที่ประชุมในวันนี้เพื่อจะไปนำเรียนท่านนายก และเอาไปใช้เป็น นโยบายที่ชัดเจนออกมาเป็นรูปธรรมภายในปีงบประมาณนี้เลยนะครับ ก็กราบเรียนที่ประชุมเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็ อันนี้นะคะของเราเนี่ยเวลาที่เราทำงานนะคะมันก็ต้องมีเม็ดเงินใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองฉะเชิงเทราคงได้รับความกรุณาจากท่านนะคะในการพิจารณางบประมาณนะคะในการดำเนินงานพวกเรายินดีนะคะที่จะร่วมงานนะคะแล้วก็ทำงานนะคะเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามนะคะ ก็ เมตตาด้วยนะคะ <laughs> งบประมาณ <laughs> ขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าค่ะ
ครับคือ พอท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย ท่านอยู่อีกห้องประชุมหนึ่งเมื่อกี้พอดีผมประชุมกับท่านอธิการ นะครับยังที่ประชุมยังประชุมไม่เสร็จนะครับแต่ให้การบ้านให้โจทย์เอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวประชุมเสร็จเนี่ยผู้บัญชาการท่องเที่ยวและกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราก็จะเข้ามาร่วมประชุมรับฟังด้วย จะเอาไป คุยในกองตัวเองว่าจะทำยังไงที่จะส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีของอำเภอเมืองเราเนี่ยนะครับเพิ่มเติมนะครับอย่าลืมนะฮะอำเภอเมืองเราประชากร1 ใน 4ของจังหวัดนะครับ ก็เท่ากับว่า ตรงนี้ก็มีความสำคัญมากแล้วไปมาสะดวกมีหลายอย่างที่ในอดีตที่ผ่านมาเราจัดประสบความสำเร็จนะครับเราก็อยากจะจัดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ที่ร่วมกับราชภัฏก็เยอะมากนะครับท่านอธิการ ครับที่ประสบความสำเร็จในปีที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวท่านอธิการก็ทราบดีว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับก็จะส่งเสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับดีๆครับ
ค่ะ ที่ปรึกษาวัฒนธรรมอำเภอเมืองฉะเชิงเทราอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือท่านดร.กิติเป้าเหรียญทรัพย์นะคะอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราปัจจุบันนั้นเป็นที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะวันนี้ได้ส่งตัวแทนนะคะมาก็คือคุณคมศิลป์สิริวงศ์นะคะก็ขอเรียนเชิญคุณคมศิลป์สิริวงศ์ค่ะได้ให้คำแนะนำค่ะ
ครับต้องกราบสวัสดีที่ประชุมทุกท่านนะครับผม
จริงๆต้องเอาท่องเที่ยว
พอดีท่านนายกเพิ่งมอบมาเมื่อตอนเช้านี่เองครับจริงๆท่านตั้งใจที่จะมาประชุมด้วยตัวท่านเองอยู่แล้วเพราะโดยส่วนตัวท่านก็สนิทกับท่านผบ.สำเริงอยู่แล้วนะครับ
เราอยู่ตรงนี้จังหวัด เราจะเรียนรู้เลยว่า
นี่ท่านติดภารกิจท่านเลยมอบให้ผม
ประเพณี นอกจากเรื่องวัด
มาร่วมประชุมแทนนะครับเราก็ฟังจากทุกท่านให้ข้อเสนอแนะมั่งให้ข้อคิดมั่งอะไรมั่งนะครับ ก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนของท่านกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์นะครับปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งที่ปรึกษา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมก็ได้มีโอกาส ติดตามท่านมาหลายปีนะครับ ก็เคยได้เห็นการทำงานของวัฒนธรรมจังหวัดแล้วก็วัฒนธรรมอำเภอตั้งแต่ สมัยถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่สมัยอาจารย์สะอิ่งนะครับแล้ว ท่านนายกอ้วน แล้วก็ท่านสจ จิตตินอะไรหลายๆท่านนะครับ คือที่เห็น ร่วมกันนะครับร่วมกัน ทำนะในระดับจังหวัดนี่ก็ทำไว้เยอะมากนะครับ ก็อยากให้สืบสานทำต่อนะครับบางเรื่องก็หายไปที่ผมเคยเห็นสมัยผมเด็กๆนะครับแล้วหายไปเลย คือการจัดให้มีการเล่นหมากรุกคนเนี่ยผมไม่เคยเห็นนานมาก สมัยก่อนถ้าจำไม่ผิดที่โรงเรียนดัดนรนีผมเคยไปดูสมัยนั้นรู้สึกจะเป็นรุ่นอาจารย์สะอิ่งทำนะครับ ครับ ไอ้คุณละคามินเลยจำ ครับ ก็ เดี๋ยวนี้ไม่เคยเห็นเลยนะครับขนาดผมเนี่ยจะ60แล้วยัง ไม่เคยเห็นมาหลายสิบปีนะผมว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่น่าจะเคยเห็นการเล่นหมากรุกคน นะครับมีการไล่ลำมี น่าสนใจแล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นของ อีกสองศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์เนี่ยผมก็เห็นมีการประกวดดาวอะไรนะครับ ก็หาดูยากนะครับไม่ค่อยมีนะครับก็จัดรถขบวนแห่ประกวดดาวประดับหน้าบ้าน ในกลุ่มของคนคริสตจักร แล้วก็ยังมุสลิม อิสลามนี่ก็ มีกิจกรรมมากมายนะครับมี ถือศีลอดมีอะไรอีกหลายกิจกรรมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ศาสนาอยู่ร่วมกันกับชุมชนนะครับ ก็ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของท่านกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์ก็ จะให้ผมประสานและสนับสนุนสิ่งใดผมยินดีและเต็มใจนะครับ แล้วก็ในอีกฐานะหนึ่งผมก็ ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนโสธรนะครับ เคยทำงานร่วมกับท่านอธิการเคยเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าราชภัฏมา2 สมัย นะครับตอนนี้ก็ทำกิจกรรมร่วม กับชุมชนหนูน้อยอะไรเยอะนะครับตอนนี้ก็หาทุนการศึกษาเพื่อให้เด็กที่ด้อยโอกาสยากจนในสังคมบ้านเราได้มีโอกาสทัดเทียม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬาผมว่ามันก็เป็นวัฒนธรรมแล้วนะตอนนี้นะครับ ก็มีการแข่งขันฟุตบอล เด็กโรงเรียนโสธรของเราก็ติดสโมสร ไปอยู่ระดับโลกนี่ก็ อายุ10 กว่าเองนะครับ บาสเกตบอลนี่ก็ มีเก่งๆเยอะผมว่ากีฬานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมบ้านเราแล้วนะครับเพราะว่า เด็กรุ่นใหม่นี่จะให้ไปรำไทยบางคนก็ไม่นิยม นะครับพอบอกฟุตบอลนี่ก็โอ้โห ก็ตีแบดมินตันตีเทนนิสอะไรครับก็ที่อบจตอนนี้ก็ สร้างสนามกีฬาเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วที่เทศบาลเมืองก็สร้าง อุปกรณ์ที่ไว้ดูแลประชาชน ในอำเภอเราตำบลเราจังหวัดเราอีกมากมาย นะครับถ้าวัฒนธรรมของเราร่วมกันนะครับร่วมกัน สืบสานสิ่งดีๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดของเราในอำเภอของเรานะครับก็ ผมบอกอย่างยิ่งว่าการทำงานของเรา ก็จะเป็นส่วนดีของสังคมนะครับแล้วโดยส่วนตัวผม หรือในฐานะที่เป็นตัวแทนท่านกิติก็เป็นทรัพย์นี่ผมยินดีนะครับ ยินดีที่จะช่วยทั้งแรงกาย ทุกอย่างที่กำลังผมพอช่วยได้นะครับ ก็เต็มใจครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณ คณะกรรมการทุกท่านครับที่ให้เกียรติทางท่านกิติได้ เข้ามาร่วมประชุมครับขอบคุณทุกท่านครับครับผม
ค่ะ ทางสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะคะขอกราบขอบพระคุณนะคะเราเคยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะจากท่านนายกกิติอดีตนายกนะคะท่านดร.กิติเป้าเปี่ยมทรัพย์ในการสนับสนุนนะคะการจัดงานสานสัมพันธ์เครือข่ายนะคะสภาวัฒนธรรมทุกเครือข่ายนะคะคือทำให้ วัฒนธรรมทุก อำเภอนะคะมาพบกัน แล้วก็จะร่วมมือกันนะคะเพื่อทำให้สังคมนั้นดีนะคะเป็นส่วนดีของสังคมนั้นเกิดขึ้นนะคะค่ะขอบคุณค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็จะ คุณพงษ์ประกาวิมลภักดิ์นะคะท่านเป็น วัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราท่านก็เป็นที่ปรึกษานะคะของสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ท่านส่งท่านผอ.วารุณีมหาผลนะคะผอ.กลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.วารุณีมหาผลค่ะให้คำแนะนำค่ะ
ค่ะเรียนท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองคณะกรรมการที่ปรึกษาค่ะตลอดจนคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองที่เคารพทุกท่านนะคะวันนี้ท่านพงศ์ประกาศวิมลภักดิ์วัฒนธรรมจังหวัดท่านติดประชุมที่วัดโสธรค่ะก็เลยได้มอบหมายดิฉันเข้าร่วมประชุมแทนนะคะกระทรวงวัฒนธรรมค่ะมีบทบาทภารกิจในการสืบสานรักษาต่อยอดงานด้านศาสนาศิลปะวัฒนธรรมนะคะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีหน้าที่ในการขยายภาคีเครือข่ายค่ะซึ่งในปีงบประมาณ 2568 ค่ะสำนักงานวัฒนธรรมนะคะก็ได้ขยายภาคีเครือข่ายจัดตั้งสภาวัฒนธรรมจังหวัด
ตามโรงเรียนตาม
สภาวัฒนธรรมอำเภอ 11 แห่งนะคะแล้วก็สภาวัฒนธรรมตำบล 68 แห่งนะคะทั้งหมดได้จัดตั้งไป 80 แห่งนะคะซึ่งสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองนะคะ
ครับแล้วเด็กนี่สงกรานต์จริงไหม
เป็นสภาวัฒนธรรมที่เข้มแข็งที่สุดนะคะของจังหวัดฉะเชิงเทราก็ว่าได้นะคะเป็นหน้าเป็นตาให้สำนักงานวัฒนธรรมแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรม
ว่าโรงเรียน
เห็นได้จากนะคะการจัดตั้งโครงสร้างนะคะมีที่ปรึกษา ที่ครอบคลุมนะคะทุกหน่วยงานทุกองค์กรนะคะนอกจากนั้นคณะกรรมการของสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเองนะคะก็เข้มแข็งมีโครงสร้างที่ชัดเจนนะคะการทำงานเป็นรูปธรรมอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองทุกท่านค่ะ ทางสำนักงานวัฒนธรรมนะคะก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะคะกับสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมรำถวายพุทธบูชาหลวงพ่อโสธรที่ผ่านมานะคะเข้มแข็งมากนะคะ นำนางรำเข้ามาร่วมกิจกรรม150ชีวิตนะคะทั้งในเรื่องของการจัดสถานที่ทุกสิ่งอย่างนะคะช่วยเหลือสำนักงานได้อย่างดียิ่งนะคะที่ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่โสรมนนะคะพี่ปิ๋มนะคะพี่ติ๋มนะคะแล้วก็ทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะให้ความช่วยเหลือสำนักงานเหมือนญาติพี่น้องนะคะเป็นญาติพี่น้องกันเลยเป็นเครือข่ายเป็นญาติพี่น้องกันก็ว่าได้ค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งงานนะคะที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมจะต้องร่วมแรงร่วมใจก็คืองานสักการะพระยาศรีสุนทรโวหารนะคะซึ่งเราจะดำเนินการในเดือนกรกฎาคมนะคะประมาณ ต้นเดือนกรกฎาคมแล้วก็จะมีการประชุมนะคะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในประมาณวันที่ 13 มิถุนาค่ะแล้วก็ในปี 2569 นะคะเป็นนิมิตหมายที่ดีทางสำนักงบประมาณได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของบุคคลสำคัญ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะก็ได้ อนุมัตินะคะงบประมาณในงานสักการะพระยาศรีสุนทรโวหารในปี 2569 เป็นจำนวนเงิน 520,000 กว่าบาทนะคะเราก็จะร่วมกันขับเคลื่อน ไปทั้งภาคีเครือข่ายนะคะในจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็จะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะคะยินดีนะคะที่จะก้าวไปพร้อมกันนะคะกับสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องกราบขอบพระคุณนะคะในคำชื่นชมนะคะของท่านผอ.นะคะพวกเรา มีความสุขค่ะที่มาทำงานกับสภาวัฒนธรรม ขอโทษค่ะที่มาทำงานกับวัฒนธรรมจังหวัดนะคะเพราะว่าเราได้รับความ สนับสนุนนะคะเป็นอย่างดีนะคะจากทุกด้านนะคะของวัฒนธรรมจังหวัดค่ะแล้วก็ยินดีที่จะร่วมงานกับท่านตลอดไปค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเชิญท่านที่ปรึกษานะคะ ที่เคย ท่าน คุณสมพงษ์บุญศรีสุขนะคะท่านเป็นอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนำแดงนะคะและ อดีตประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
พูดนี้เนี่ย หมายไม่ค่อยดี นะ
ใส่เครื่องฟัง
ครับ ครับผม สมพงษ์บุญศรีสุขครับ ประธานสภาวัฒนธรรม อำเภอเมือง อดีตนะตอนนี้เป็นอดีตแล้ว ก็ขอขอบคุณท่านที่เคารพทุกท่านที่ร่วมประชุมกันในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่า วันนี้ก็พร้อมเพรียงกันดีณที่ประชุมแห่งนี้ หันไปทางซ้ายหันไปทางขวาก็เจอแต่คณะกรรมการของ สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองนะครับก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ โอเคครับ
ค่ะ ท่านเป็นต้นแบบนะคะให้พวกเรานั้นได้ดำเนินการและสานต่อนะคะของการทำงานของสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองฉะเชิงเทราค่ะต้องกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะค่ะ